ไป Fast Nine ที่ไม่ใช่เลเวลนะครับ แต่ยังไม่เห็นข่าวไต่เขากลัวเขาไม่ทำอีก ก็อาจจะอาจจะอย่างนั้นครับ เพราะตามที่ dev drop ออกมาก็พูดแค่ว่ายังไม่ได้มีแผน commit อะไรใดๆเกี่ยวกับไต่เขาไอ้ Fast Nine เล่นนั่นดิไอ้นามะกูบอกใครครับบอกตัวเอง Fast Nine เล่นคินเด็ดลูเชียนดิโหลไม่เคยฮิตเลยคินเด็ดกับลูเชียนจริงๆแม่งก็เหมือนไลท์นั่นแหละคือเล่นไลท์ถ้าตัวอื่น hit ไลท์จะไม่ฮิตถ้าไลท์ฮิตตัวอื่นไม่ฮิตไอ้คินเด็ดกับลูเชียนก็ถ้าตัวหนึ่งฮิตอีกตัวหนึ่งก็จะไม่ฮิตหรือบางทีแม่งมีฮิตสองตัวด้วยซ้ำ ภาพแม่งคล้ายๆกันหมดอะแล้วเรามากับประตูปู เอาเนี่ยเราเมื่อกี้ได้มาไม่ได้เช็คเลยเอาเนี่ยเงินน่ะยังผมมีเมนูที่คิดไว้เดี๋ยวกลับมาสั่งตอนเงินออกได้เลยครับ อันนี้ต้องเล่นอะนะ Fast Nine ผมพีเวลไปเลยแล้วกันเพราะว่าตัวละครหนึ่งบาทมันออกมาหมดแล้ว ตอนหนึ่งบาทโผล่หมดแล้ว
仲間にせんにじゅうろく。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ LINE จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop กิจกรรมจาก Richman Shop กิจกรรม Lucky Coin ทุกการเติม หนึ่งร้อย บาท มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลมากมาย และอย่าลืมสมัคร Richman Premium Free เพื่อรับสิทธิประโยชน์อีกมากมาย
Hero.
<laughs> หยิบดุ๊บมาทำทีโมสองดาวปะ Good for some หรือว่าธนูดีสุดวะ ธนูได้ Void Staff เลยอะ Good for some มันต้องลงตัวละครเยอะๆ แล้วไม่ไม่ใส่ไอเทมตัวหน้าให้ตัวหน้าตายได้ตังค์ผมว่า Good for some ดีสุดวะ ไม่อยากได้เลยเลยนอกจากตังค์
The hero likes me.
ขึ้นเวลครับขึ้นเวล มีใครหยิบมาบ้างอะตีฟคอมเมนเตดพาว่าไอรอนแอสซิดซิลเวอร์สพูนดุกแล้วก็ซูสพูนออกเมนเจ็บผ้าวะ อุ้ยได้มาบาทหนึ่ง นี่หรือตั้งอยู่เรื่องสี่กันไม่ได้เหรอเนี่ย อันนี้เป็นจริงไปเปิดไอ้นี่เล่นได้นะน็อกซัดอ่ะเดี๋ยวรอดูไซออนสองดาวหน้าเปิดน็อกซัดเล่นแปดชนะสิบเก้าขายตัวละครหนึ่งยี่สิบ ลูลูโมเลโล วิตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบสิบเปอร์เซ็นต์คือเยอะมากๆนะครับทุกคน อุ๊ย อุ๊ย <laughs> อุ๊ยยี่สิบบาทตรงนี้ยี่สิบบาทตรงนี้ Good for มันนับทั้งสองฝั่งตายไหมเดี๋ยวนับแค่ฝั่งเรา มีแค่ฝั่งเรา ฝั่งนู้นไม่นับดิ ฝั่งนู้นนับคือเหี้ยอะไรวะสัส ปกติ augment มันส่งผลต่อบอร์ดเราไม่ใช่หรอ ตอบคำถามนี้ก่อนดีกว่า ปกติแล้ว augment น่ะมันจะส่งผลต่อบอร์ดเรา แต่มันก็มีบอง augment ที่ส่งผลต่อบอร์ดเขาใช่ไหมที่แบบลดเกราะฝั่งเขาสองแถวหน้าอะไรนะเออมันก็มีแหละ คนนี้โยเดินสามเหมือนผมเลยอ้าวแล้วทำไมเขาไม่ปลดไอ้นี่มาป๊อปปี้อ่ะเขาใส่เทมแยกชิ้นมันไม่ปลดนะ อุ๊ย อุ้ย อันนี้ได้อีกบาทหนึ่งปะอีกบาทหนึ่งปะอีกบาทปะอีกบาทหนึ่งปะ ไม่ได้ว่ะ ไม่เป็นไรสามสิบไม่เป็นไรครับสามสิบเหมือนกันผมจะใส่แต่เทมตัวหลังนะครับเพื่อให้ตัวหน้ามันตายได้ตังค์จริงตัวหน้าใส่ก็ใส่แค่ตัวเดียวนั่นมีโยเดนปะเอ้ยนั่นไงไอ้ทิทนา สี่ละอะไรคือผมเลือกกับไซรัสละต่อให้ขายจ่าก็ไม่เคยได้สองพี่น้องนั้นเลยอีกบาทเอาเออผมใส่เทมลืมเขาอยากทำหมวก ไอ้เนี่ยเหรอ ก็เลยไม่ปลด ก็ make sense ดี ก็ดูเฟกดีครับเฮ้ยนามาอย่าแซวดี ป๊อปปี้ก็ไปปลดทีหลังไงเวก้ามันสำคัญกว่าเขาเรียงถูกแล้วเขาเรียงลำดับความสำคัญถูกแล้วมีใครเปิดอะไรมั่งไอโอเนียเฟลยอดีเฟนเดอร์บูวิเซอร์โยเดนบอยโยเดนมีคนเดียวเยี่ย patch นี้แม่งโยเดนขึ้นเก้านี่หายไปเยอะเลยเพราะว่าเก้าแม่งใช้ตังค์เยอะขึ้นใช้ตังค์เยอะขึ้นแปดบาทผนวกกับฟิตแม่งกากช่วงด่านสี่เลี้ยงเลือดไม่ได้เลยเพราะว่าฟิตแม่งกากเกินทริสทาน่าสองดาวอีกแล้วเหรอวะทุกคน ไอคนนั้นด่านอะไรอ่ะทุกคนครับคนคนนั้นเขาด่านอะไรทำไมผมมีศิลปินแล้ววะ คนคนนั้นด่านอะไรครับคือผู้ชมครับ มันบอกได้ไหมว่าเราได้กี่บาทแล้วผมอยากให้มันขึ้น ยู ไอ บอกนะว่า Good for something ให้มาแล้วทั้งหมดกี่บาทไม่ยอมทำอ่ะก้อนขนหายครับเอ้ยได้ตังค์ไหมเนี่ยเอ้ยโอเค อาทิตย์หน้าด้วยบาทหนึ่งทิศหน้าบาทหนึ่ง แกไม่ได้วะแต่เจโฟแล้ว ทำไมทิศหน้าพี่สองดาวเร็วเสมอ ก็จริง มันเป็นเพราะอะไรวะแต่ทิศหน้าสองดาวเร็วตลอดเลยนะไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันเราห้าสิบบาทตรงนี้ครับทุกคน เราพูดลอสตีกนะสี่ทีแต่ไม่ได้อยากได้ลอสตีกเลยเลี้ยงเลือดบ่ได้เลย เหมือนเดิมครับลงไปเพื่อเลือก เลือกพิวโทเวอร์แก้มือไลซิกดิ รอบล่าสุดเล่นแม่งไม่ฮิต สักตัวไอ้สัสปุยอยู่ร้านตัดขนสัตว์ครับเต้าปุยเหรอ ไอ้เต้าและไอ้ปุยนัมเบิลสองดาวไปแล้วดิ ปลดล็อกเอ้ยเดี๋ยวผมลงซ้ำทำไมวะเนี่ย ปลดล็อกเคนเนนมีกากอยอ่ะเราใส่เลยปะ ไม่ใส่แล้วกันเดี๋ยวแค่ตังค์หรอกพี่ลองผสมกุนซูหรือไม่ก็ของกายภาพดูทิศหน้ามันจะหายไปเลยไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> อ๋อมันเป็น มันเป็นเคสกลับกันเหรอผสมของเวททีโมไม่มาผสมของ เอ ดี ทิศหน้าไม่มา คาถาอัญเชิญปะเนี่ยสูตรลับบอกไอพี คาถาอัญเชิญทีโมนะครับขออนุญาตใส่ไอเทมอะไรนะ คาถาอัญเชิญทีโมคือขออนุญาตใส่ไอเทม เอ ดี คาถาอัญเชิญทิศหน้าขออนุญาตใส่ไอเทม เอ พี วิ late game Augmented Power อีกอัน เอ่อถ้าหยิบ Augmented Power อ่ะผมจะการันตี Prismatic เนาะเพราะมันเป็นซิลซิลพิษ แต่ผมอยากคือผมว่า late game เล่นง่ายกว่า late game ดีกว่า เพราะมันเป็นซิลซิลโกเออเราจะได้ Prismatic ที่ความมือผมจะใส่ไอ้เชี่ยแล้วกูโยเดินหกไม่ได้อ่ะน้อง เออผมโยเดินหกไม่ได้อ่ะ โลทีนึง เออทำตัวให้มันน่ารักหน่อย
The ways of the Kinku.
เอสวีดีไปคิงคูเย่เย่เย่ คุยอะไรกันก็ไม่รู้ไอ้สัสเฮ้ยจีโมเอสบีเดไปเคเดไปคิงคูลองขี้ผิดสีดูครับขี้ผิดสีมันโผล่มันไม่เกี่ยวอ่ะผมใส่ตลอดก็เหมือนที่พี่ผสมเวทแล้วยูนาร่ามา <laughs> เออว่ะไอ้เหี้ยเหมือนเกมเมื่อกี้กูผสมของเวทกูรออาลิไอ้เหี้ยอาลิโผล่หลังยูนาร่าเกมที่นี่แม่งรู้มากใช่ไหม เกมขยะไอ้เหี้ยรู้มากยูนาร่ามาแล้วพี่พี่พร้อมยัง เฮีย ผมยังไม่ใส่นะครับเพราะว่าผมอยากได้ตังค์จากเอ่อ good for something เสร็จต่อไปครับเมื่อไหร่มันจะสองดาวเฮ้ยสองตัวแล้วตอนนี้สองตัวแล้วประมาณโยเดนสี่ตัวด้วยการลงเคนเนนทิศทีโมหายไปไหนกันไม่รู้ครับ <laughs> โยเดนสี่ด้วยการลงเคนเนนนะ ยังเหงาอยู่นะเพราะเคนเนนมันควรจะเป็นตัวละครที่เอาไว้ลงตอนหกนะโอ้ยเรา save เลือดได้ครับทุกคนเพราะผมผสมทั้งสองฝั่ง ไอ้นี่ติดตลกนะเท่าที่ดูคนนี้ติดตลกนะคะที่ผมดูละ ได้หมัดไหมนะไม่ได้หมัดผมหยิบธนูนะ เพราะว่าผมจะทำกุนซูกุนซูซิกทีโมหายทุกคนไม่เกินจริง ตาม passive เหรอ passive ใน Summoner Rift ไอ้เหี้ย wind walk อยู่ใครวะเนี่ยเซราฟีน เจลาปีน Who is a เจลาปีน ลูลูใส่ของไม่ตาม เว็บนะครับอุ้ย คนที่โดนผมสอนไปว่าเว็บพิมพ์ยังไงมานั่งแซวอยู่แล้วล่ะครับสวัสดีอีกครั้งด้วยนะครับยังไม่เลิกเอ๋ยโอ้ยโทษครับโทษครับโทษครับยังไม่เลิกเอ๋ยเหรอครับ อาพับจับโยนสี่เท่ากันลงเกมเด่น เฮ้ยรอบหน้าผมแปดได้เลยปะ อืม ผมว่าเราแปดได้เลยนะเพราะเราจะได้เงินคืนมาจากปูใช่ไหม Here I am ผมเลือกที่จะ เลือกที่จะแปดไปเลยครับ ฟาดเก้าเหมือนชีวิตประจำวันยังไงไม่รู้เมนูนี้ <laughs> เอาให้เชฟกินฟรีบ้างก็ได้ เขาเรียกอยากสนับสนุนไง ตัวอะไรผมยังไม่มาวะมุนโดปะ มุนโดยังไม่มา ผมฟาสแปดมาเพราะว่ามันเป็นประตูปูนะครับเราได้เงินสวิงกลับแล้วเราก้าวได้เมื่อไหร่เราก้าวไปเลยเพราะว่าผมมี late game นี่ทีโมมาทีหลังสองดาวก่อน ก่อนป๊อปปี้นะนี่ ว่าไม่ได้นะนี่ ส่งดาวก่อนนะนี่หงแท้งตอนนี้ไม่เหลือแล้วปะตอนแรกเหลือกากอยกูไปใส่บัตเตอร์แล้วเออช่างแม่งไอ้เหี้ยบอกที่นี่ไม่ต้องมีหงแท้งเขาเรียกสั่งเมนูเด็ดของร้านเออใช่ปะอันเนี้ยกากอย วันจัมปอเฮดปึอุ้ยเหี้ย item เยอะจัง item เยอะจุงอืมนี้เหรอ มีตัดฮิวยังมีตัดฮิวแล้วก็กากอย กุนซูกุนซูสองอันไม่เก่งปะ ใจแอนเหรอแม่งมีสองกากอยอะตอนเนี้ย <laughs> เนี่ยเหมือนจะต้องใจแอนว่ะ แล้วผมก็ไม่มีคริหรือไม่ก็รอคริอันนี้มาแล้วค่อยเอาใจแอนออก อ๋อหรือไม่ก็รอคีครับโมเรโลไปอยู่ที่ไลท์ไงกุนซูคริใจแอน ไม่บังคับคอมแต่บังคับแนวทางการเล่นเพราะรู้ว่าบังคับไปก็โลเจออะไรไม่รู้ <laughs> นี่เขาเรียกว่าคนดูที่จริงใจนะครับตัดภาพไปที่โซอี้เกมเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยโคตรเหนื่อยเลยโซอี้เกมเมื่อกี้กูเหนื่อยจัด ตอนแรกมีผสมฮอตไปแล้วเจาะเวทเหรอไม่ไม่สำคัญเท่าฮอตผมอะผมพูดแค่นี้แหละเอ้ยอันนี้ได้ดิเรา double Giant Slayer แต่คนที่มัน fast nine อะมันก็หยิบอันกลางเท่านั้นแหละเซตโตสองดาวอุ้ยเซตโตสองตัวนะเท่าที่ดูเซตโตสองตุเดือชุยเซตโตสองตัวนะเท่าที่ดู เท่าที่ผมดูตรงนี้แล้วเรารอ Void Staff ได้นี่รอเป็นคริที่ดูตรงนี้มุนโดไปไหนวะดูมุนโดไม่เจอเลยอ่ะขอมุนโดได้เปล่าแวร์ เอโซยังน่าเล่นอยู่ไหมก็ภาพเดิมๆครับก็ hard force เอาอะเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับโฟได้แต่ก็ต้องสองดาวต้องไปขึ้นเก้าสองดาวให้ได้แต่ไม่ก็ใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีมาครับ roll เวลแปดเดโซสองดาวก็ได้ครับ
Let's keep the chaos to a minimum, shall we?
ให้ดุกกู มาอีกแล้ว ให้จังเลยสัตว์ เก่งเกิน เอ้าก็เขาชอบเรียกกันว่าความสามารถอะผมก็เลยใช้คำว่าความสามารถก็ใช้ความสามารถที่มีมาครับ ใช่ไหมครับใช้ความสามารถของคุณ ด้วยการ roll เวลแปดเดโซสองดาวเฮ้ยผมชอบฟิตสิบ mana ว่ะ มัน auto เดี๋ยวแล้วแม่งโดดเลย ขอแรงขึ้นอีกสักนิดหนึ่งได้ไหม <laughs> อีกสักนิดหนึ่งจะเป็นบุญตามากที่นี่แม่งเบาวิวไอ้สัตว์ ได้แต่กระโดดป่วนไปป่วนมาแต่น้องทีโมเอาให้หรือเปล่า ไอสัตว์เอ้ยฟิตฟิตมึงปิดให้ได้นะ เออคือเมื่อกี้ฟิตมันโดดหลบลิฟต์มันเลยมาเล็ง ทีโม น้ำตาจะได้ Void Staff อืมหมัดไม่ได้หมัดก็น้ำตาน้ำตาไม่ได้อยู่แล้วปะเชวนาอ่าใช่หมัดครับหมัดได้คริถ้าไม่ได้หมัดอ่ะถ้าไม่ได้หมัดผ้าคลุมหมัดไปแล้ว ผ้าคลุมผ้าคลุมผ้าคลุม ผ้าคลุมได้ดีคอหรือว่าเราทำเจาะเวทอันนี้ไม่คีย์สำคัญกว่า <laughs> เฮ้ยอะไรวะน่ะ โคบุโกะอะไรเคนเนียน ไม่ใช่ครับเพราะว่า คีย์สำคัญกว่า เดี๋ยวรอบหน้าเปิดไลท์นะผมขึ้นเก้าเท่านี้ก่อน เปิดไม่ทันนะต้องลง ต้องลงไอ้นี่ต้องลงเคสลีน ใช่ป่ะเมื่อกี้ขาดเมืองหนึ่ง ต้องลงเคสลีนได้อีกเมืองหนึ่ง ฟิตบอกรัดคิวนะโม่รัดคิวอะไรวะ รัดคิวโดนเล็งเป้าใช่เหรอ เซตโตฟีโล เซตโตฟีโลเซตโตฟีโล ฟีโลหน่อยวะ ขาดเมืองหนึ่งขาด เดมาเซีย ฟิตเล่นไปก่อนนะ เออ ฟิตเล่นไปก่อน เชี่ยรวยว่ะอยากขึ้นเวลสิบเลยว่ะคนดู <laughs> ไอสัตว์ เอ้ยรวยชิบหายเลยว่ะ เราเลี้ยงเลือดมาดีจัดๆอะรอบเนี้ย เลี้ยงเลือดเลี้ยงเงินมาดีจัดๆ เดี๋ยวรอบหน้าขายฟิส ย้ายของมาให้เซตโตะ พอเราได้ไลท์แล้ว ผมไม่มีลิงผมไม่มีมุนโด แต่ผมไปเล่นฝั่งลองช็อตได้ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเล่นอย่างเงี้ยได้ขึ้นสิบเลย ผมขึ้นสิบเลยแถมให้ <laughs> นี่มันต้องสิบแล้ว ใครสองดาววะแท้งเนี่ยยังไม่มี เออ กี่เมืองห้าเมืองปะคือหนึ่งสองสามสี่ เอาสี่เมือง ปกติมันห้าเมืองไม่ใช่เหรอไอโอเนียพิวโทเวอร์โยเดนซอน ไอโอเนียพิวโทเวอร์โยเดนซอนอ๋อไม่ได้ลงทากอนเฉยๆโอเค ทากอนแทนแทนนี่ เอท็อกเมื่อกี้ไข่วะไอตัวเฮียอะไรวะ
The heart of Piltover is its people.
เอ๊ะอ๋อออนสองดาวแล้ว ออนสองดาวแล้ว โกเทน ไปครับห้าเมือง ฮู้ <laughs> ไลซิต comeback boy <laughs> โคตรแรงโคตร อันตรายผมบอกเลยว่าผมโคตรแรงโคตรอันตราย ทำไมบอร์ดวีผมปิดไว้ไหววะ ออน ไล เอาเร็วเอาเร็ว
My journey's only beginning.
นี่ถึกกว่าอยู่ดีนะครับ ไลท์ไลท์ไลท์ นี่มาหน่อยมาหน่อยทุกคนมาหน่อย มาน้อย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 ครับมาน้อยมาน้อยไหลขัดหนึ่งบอร์ดครบแล้วบอร์ดเสร็จแล้ว ห้ามุมเมืองไอโอเนียพิโทเวอร์ทากอนโยเดนและซอนครับมีตัดฮิวมีเจาะเวทมีทุกอย่างมีแท้งมีทุกอย่างครบซิกกุนซูจูกันเล็ตใจแอนสเลเยอร์ดาบรวมหน้าหาของให้เซตโตเซตโตขาดครีหนึ่งอันปะคืม <laughs> โคตรจะมันตายให้หมด ไลซ์ไลซ์ไลซ์ไอ้ที่นี่จะทำคาริต้าสามดาวทำเลยควายเมตาหน้าโง่ไอ้เหี้ยทาก้อนกับชูริมาเนี่ยดีกว่ากันชูริมาครับชูริมาดีกว่า ถ้าเล่นไลท์นะ เซตโตคีอยู่ไหนเนี่ยไม่มีคีให้เซตโตผมใส่ Adaptive Helm หรือว่า Double Horse วะไม่ไม่เอ๊ะ เอามันไปแล้วอะผม Double Horse นะ Double Horse เซตโตเจอแค่แปดโลมเลยเดือดทำลายยืดแล้วเนี่ยเนี่ยทำลายยืดนะ ดักไม่ได้เลย ไลโต เฮ้ยใช่มันมีอาเซียว่ะผมลงอาเซียดีกว่า เจอลงอาเซียเพราะว่าถ้าเราได้ได้ทากอนเรา drop ใครวะอ๋อ drop ออนได้เนาะ drop ออนได้ เดี๋ยวขอออน item สักชิ้นหนึ่งแล้วเราลงทากอนไอ้ลงชูริมา มีคนลิตนาสามแล้วเหรอ ตามนั้นนะ Welcome to the best meta forever ครับ ไม่ทำอะไรสักอย่างนั่งโลสี่บาทสาม เกมสนุกจัดจัด ยี่ดูซิกเลย ปับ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  นี่ซิกแม่งแรงจัดอืมตายไปได้สัตว์ top four ยัง top four ยัง top four ยัง top four หรือยัง อืม Go Collector Go Collector ซิกกันเลยเอาใจแอนออกวะเพราะว่ามันได้คีย์ด้วย ตีใจ ตีใจแอนเนี่ย ไอ้เชี่ยเลิกเป็นสันไฟที่ควาย กูตัดฮิวอะไรเยอะแยะวะอันนี้ลีซันด้าสามอุ้ยเกมโคตรมัน เห็นไหมเขาขึ้นเวลเก้านะครับเห็นไหมเขาขึ้นเวลเก้า ไม่หรือมึงเพิ่งขึ้นเก้าหรือเปล่า ระดับนี้เพิ่งขึ้นเก้าหรือเปล่าดูทรง โหยเซโตกายตายกลางอากาศไปเลย เซโตผมเมื่อกี้ยกปุ๊บตายกลางอากาศเลย อ่ารอบหน้าผมอันนี้ผมชนะเอ้ยผมแพ้ชนะผมแพ้มารอบหน้าชนะผมจะได้เซอร์ลาดเซอร์ลาดเติม damage อีกหน่อยนึงตัดฮิวสาม เนี่ยตัดแล้วตัดอีกตัดแล้วตัดอีก เราทำอะไรสามได้มั่งอ่ะ อันนี้กำลังทำยูนาร่าสามอันนี้ไม่ขึ้นเวลอยู่ละทำไอ้นี่สามดาวคาริต้าจริงลิงก็ไม่มีคนเล่นนะไอ้นี่เล่นลิงปะเนี่ย เอาเล่นดีกว่า ไม่ทำ อุ้ย item อีกสองอันเหรอ
You ready?
item อีกสองอันอย่างนั้นหรือ เอาจริงทาริกผมลงไปผมก็ รอบหน้าได้นี่ก็ไม่ได้ลงทาริกแล้ว หาของให้คือผมไม่รู้ว่าผมจะได้เซอร์ลาหรือผมจะได้นี่ ของกลางๆไปแล้วกัน เจอคาริต้า คนเลือดคนที่ โอเคคนนี้ตายละเหลือ top สามนะครับ คนลีซันด้าสามดาวเลือดสามเอ็ดอะ แสดงว่าผมได้ที่สามมาเด ถ้าผมไม่มีอะไรสามดาวอะ ก็คนนี้ตายค่ะยูนาร่าออก ซันไฟกันเอาซันเชี่ยอะไรซันไฟกัน ขายนี่ไปเลยเนาะ ผมไปเจอลีซันด้าอีกแล้วอะ เจอร่างปลอม ตายเลยปะเนี่ยเฮียเลือดยี่สิบเอ็ดนะ ได้ใช้ชามเซอร์ลาดปะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้ามุมเมืองครับ ปับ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 เซตโตเซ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 ตยก ปึ้ม ไอ้เหี้ยเอ้ย อุ๊ยผมมี golem สองตัวเอ้ยแต่รอบนี้เจอลีซันด้า เขาซื้ออะไรดักผมเขาซื้อไก่ ขายไก่ ก็มีแค่ลิงที่ดู ที่ดูใกล้สุด
Only begin.
ตัวละครผมเยอะนะเรามีตัวละครผมเยอะนะ <laughs> ผมมีทั้งทหารทรายผมมีทั้งโกเลม ลีซันด้าคุณปิดทันหรือเปล่าเซตโต sit up เซตโต sit up ลีซันด้าเล็งขวามืออยู่ลีซันด้าเล็งขวามืออยู่มาแล้วฮ่าไอ้ควาย เหี้ยขอเสียงดังหน่อยเถอะวะ <laughs> ควาย ขอโทษที่เสียงดังนะครับคนดูแต่ว่าไม่ไหวจริงว่ะ ไอ้เหี้ย meta แบบนี้มันไม่ไหวจริงว่ะคนดู ไม่โดนซีซี โอเคผมซื้อ ซื้อบรอมดักเขาไว้หมดแล้ว รอบนี้มันเป็นแค่ไม่โดนซีซีอ่ะผมว่ายืนแบบนี้เนาะให้เซตมันตายไวๆเพื่อให้ เพื่อให้เซตไป sit up นะ เบาเสียงที่ทัน โทษครับโทษครับ มัน คือเขิมมาหน่อยคือเขิมมาหน่อย โอเคเซตเซตอ่าเซตโดนลิซันด้า cast แรกเพื่อไป sit up ลิซันด้าเล็งใครลิซันด้าเล็งบนนู้น อย่าอย่าเล็งเซตโตอ่ะโอ้โหไม่ไหวว่ะ มันต้องต้องไม่ให้ลิซันด้าเล็งเซตโตอ่ะเพื่อให้เซตโตไปยกทุ่มได้อ่ะครับจีจีครับส่งเมนูให้ละครับ Fast Nine เอ้ golem diff จริงเมื่อกี้ <laughs> เพราะว่า unit ผมเยอะขึ้นอีกสองตัว unit แม่งเยอะมากแล้วลิซันด้ามันปิดช้าเกินหูผมดับแล้ว เยี่ย meta นางโง่เฮียนั่งโลสี่บาทสามอันนี้ผมพลาดเองปกติผมชอบไปเช็คบอร์ดใช่ไหมไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้พลาดผม rank Diamond แล้วผมไม่ค่อยเช็ค อยากทำอะไรก็ทำ พอผม Diamond แล้วผมไม่ค่อยได้เช็คอยากทำอะไรก็ทำเนี่ยเล่นได้เหมือนเดิมครับไลซิกชนะบอร์ดนี้ด้วยถ้าไม่ใช่ลีซันด้าสามชนะ ผมกล้าพูดว่ายังไงผมก็ชนะขนาดลีซันด้าสามมึงเจอชาม golem diff กูเข้าไปมึงยังแพ้กูเลย golem วอร์ม็อกแสงลีซันด้าแคททีเดียวไม่ตาย <laughs> เมนูประจำร้านนี้เด็ดจริงอันนี้เชฟแถมให้ครับฟาสิบโคตรมันอ่ะ อันนี้เราเล่นเลเวลเร็วได้จากสองอย่างเนาะหนึ่งคือมันเป็น Encounter ปู้สองคือ Late Game Specialist นะครับอันนี้นิ้วโป้งใช่ไหมใช่ใช่เนี่ยคนนี้ก็ไม่ขึ้นเวลนะเวลแปด Fiddlesticks สองดาวเวลแปด คนนี้ผมจำได้ augment ที่สามอ่ะมันเป็นไอ้รีฟอร์สอ่ะที่ซื้อสี่บาทสองดาวมาเลยอ่ะแต่กูก็ไม่คิดว่ามึงจะเลเวลแปดเดรสสองดาวเลเวลแปดฟิดเดิลสติ๊กสองดาวอืม ก็เก่งดีก็เก่งดีครับก็เก่งดี ค่อนข้างที่จะเก่งเฮ้ยคนนี้ก็เล่นไลท์นี่หว่านี่มันไลท์อะไรวะเนี่ยไลท์เอ่อซอนวอยปะซอนวอยพิวโททากอนยกนิ้วให้เลยครับ เก่งดีนะคนนี้เก่งส่งคนนี้เลี้ยงเลือดมาดีแล้วแล้วก็ไปพลาดเจอไอ้ลีซันโง่สามแต่แรงจัด โอ้ไม่มีใครเล่นรอบรอบนี้ไม่มีใคร contest ลีซันด้าเลยนี่หว่ามันเลยไหวชิวอยู่คนเดียว meta นี้สนุกจริงครับเผลอแป๊บเดียวหันมาที่สี่บาทสาม <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเด็บไปเกมแม่งโคตรเด็บอะโคตรเด็บ TFT